สวัสดีครับ YouTube แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผม PGT เหมือนเดิม และเพิ่มเติมก็คือ วันนี้เรามาอยู่รายการกู้หิว part ที่สามนะครับผม ก็ไม่ได้ทำมานะฮะแล้วนะครับไอ้ไก่เหี้ยนี่แม่งอยากโดนว่ะ เอาละครับในวันนี้เราจะมาทำหมูกระเทียม เนาะหมูกระเทียมทอดนะครับเพิ่งอ่าเพิ่งเพิ่งไปซื้อมาเมื่อวานเนาะ ไอ้ไก่นี่มันอยากโดนหรือไงวะ ครับหมูกระเทียมเป็นอ่าหมูกระเทียมสำเร็จรูปเนาะ แช่แข็งไว้เดี๋ยวผมจะมาทอดนะครับผม ก็ <laughs> ต้อนรับเข้าสู่ครัว ที่แม่งโคตรเน่าอีกแล้วนะครับผม อย่างแรกนะครับเราจะแกะ หมูกระเทียมออกมาก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมขอไปแกะแป๊บนึงครับ เอาเมื่อกี้นะครับผมลืมถ่ายนะครับ ก็ตอนนี้เราก็แกะออกมาแล้วนะครับผมก็จะเป็นหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับผม ครับต่อไปนะครับผมเราจะมาเปิดแก๊สเนาะเดี๋ยวผมจะ ตั้งไฟนะครับ โอ้โหจะตั้งไฟที่ประมาณไฟกลางนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ โอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวน้ำมัน น้ำมันเราใช้เป็นน้ำมันพืชนะครับ เป็นน้ำมันพืช ก็ใช้ไปเลยครับจะหมดขวดอยู่แล้วเด้อ ครับ ครับอ่าใช้เสร็จก็ทิ้งวางไว้ตรงนี้นะครับวางไว้แถวนี้แหละครับ จากนั้นเราจะก็รอน้ำมันเดือดนะครับ ครับผมเนื่องจากว่าผมอยากปรุงรส ไอหมูกระเทียมทอดนี้สักนิดหนึ่งนะครับเราจะ ใส่ไอ้เกลือนะครับเป็นเกลือป่น นะครับเกลือ ครับเราใส่เกลือไปนะครับ ใส่สักนิดหนึ่งนะครับผม อ่าชะลงไปครับผม แล้วก็คลุกครับ ที่จริงมันก็อาจจะเค็มอยู่แล้วนะครับผมแต่ผมก็ลองใส่ไปดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับตอนนี้น้ำมันเราก็เริ่มจะได้ที่แล้วครับ ต่อไปนะครับเราจะใส่หมูกระเทียมที่เรา คลุกเกลือมาเมื่อกี้นะครับ ใส่ลงไปนะครับผม สไลด์เหมือนสไลด์นี่แนวสไลเดอร์ครับ ทอดทีละสองชิ้นก่อนนะครับผม อ่าผม เวลาทอดเยอะๆนะครับมันอ่ามันสุกไม่ทั่วนะครับเพราะว่ากระทะมันก้นลึกแล้วก็น้ำมันมันน้อยเนาะ กลิ่นหอมมาก ดูดิ ก็ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าแล้วครับผมผมก็ตื่นมาก็ ถ่ายเลยนะครับ ตื่นมาก็ซักผ้าทำอะไรก็ เห็นไอ้หมูกระเทียมนี่อยู่ในช่องฟรีซเนาะแล้วก็เลยเอาออกมา จะทำคอนเทนต์เลยนะครับ แล้วพริกนะครับผม อย่าทอดไฟแรงเกินแล้วก็อย่าทอดนานเกินนะครับเพราะว่าจะทำให้ไหม้นะครับ ทอดให้ประมาณนี้ครับออกน้ำตาลน้ำตาลนิดหนึ่ง ในกล้องสีดูเหมือน ในกล้องสีสวยมากนะครับแต่ของจริงก็สีโคตรเที่ยเลย ทอดให้มันพอดีพอดีนะครับไม่อย่าให้ เพราะว่า ไอหมูกระเทียมอยู่เนี่ยมันสุกอยู่แล้วนะครับเราแค่เอามาอุ่นเฉยๆนะครับโดยการทอดเนาะ ทอดให้พอดีทอดให้มันออกน้ำตาลน้ำตาลครับ จะได้แบบกรอบๆเนาะข้างนอกกรอบๆและข้างในนี่แบบ นุ่มนะครับ ถ้าจะปรุงรสก็ปรุงรสเพิ่มได้ใส่ซีอิ๊วใส่น้ำปลาใส่อะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าใส่เพิ่มของเคียงเพิ่มก็แล้วแต่ตามสบายครับ นี่ดูสวยมากครับ จากนั้นนะครับเราตักใส่จานนะครับ จานเดิมนี่แหละครับขี้เกียจล้างนะครับ นี่ สีสวยมากครับผมอือหือ สวยมากสวยมาก แล้วก็ทอดต่อครับผม เดี๋ยวมีคราบเกลือเดี๋ยวผมเปลี่ยนจานแป๊บนะครับ อือหือดูคุณผู้ชม มันเหมือนไอ้นี่แหละ คาราเกะคุณผู้ชมนะคุณจักคาราเกะไหม เออไม่ใช่คาราโอเกะนะ คาราเกะพวกเทมปุระอะไรประมาณนั้น เออเออถ้าทอดเกลือน่าจะอร่อยนะผมว่า อือหือสวยมาก มีกลิ่นหอมกระเทียมนิดหนึ่งครับ โอ้ตอนนี้เรามารีวิว รีวิวครัวโสโครกแต่ว่าถึงครับรีวิวครัวโสโครกนะ สภาพพี่มากครับผม ก็บ้านนี้ก็ตั้งแต่ ตั้งแต่ผมอยู่ปสองอ่ะบอกเลย สภาพตั้งแต่ผมปสองตอนนี้ผมอยู่มห้าแล้วนะครับ ก็กี่ปีอะ เจ็ดแปดปีได้มั้ง ก็ประมาณนะครับบ้านนี้ก็นาน นะครับผม นี่นะครับ ผมชอบให้แบบว่ามันออกไม่ไหม้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะได้แบบ แต่ก็ไม่ไหม้มากนะผมไม่ชอบกินไหม้ขนาดนั้น เหมือนว่าแบบให้มีน้ำตาลเข้มๆนิดนึงเพื่อมันจะได้แบบกรอบๆเนาะ แบบกรอบแบบครอบไปเลยนะ จะแบบอร่อยมากเลย โอเคฮะ รินน้ำมันออกแป๊บหนึ่งนะครับ ตักมาอย่างนี้เลยครับ ลวงก็ไม่ได้กินนะครับ สวยมาก โอ้โหครับผมครับผม นี่ครับ หมูทอดกระเทียมครับผม เดี๋ยวเราปิดแก๊สแป๊บหนึ่งครับ กล้องอาจจะสายอะไรแป๊บหนึ่งครับเพราะว่าใช้มือถ่ายครับมือถ่ายเอง ถ้าถ่ายเองทำเองหมดเลย นะครับผม <laughs> ก็ตอนนี้ <laughs> ดูซินี่อะไร เออฟาร์มไมค์ครับ ตกปลาในไมค์ครับครับผม นะครับ ผมดูแสงครับ สวยมากครับผม สวยมาก โอ้ เราเริ่มชิมเลยครับผม อืม นุ่มมาก นี่ครับ อืม อร่อย อืมอร่อย อืมใส่เกลือแล้วหอมขึ้นเยอะเลย อร่อยมากคุณผู้ชม อืม อร่อยจริงอร่อยจริง อยากออกเค็มนิดนึงนะครับ แล้วก็ อันนี้เผื่อว่าผมใส่เกลือเยอะนะ นี่เผื่อว่าใส่เกลือเยอะไปเนาะ ถ้าใส่นิดนึง แบบพอดีพอดีนี่แบบ อร่อยมันหอมกระเทียมหอมเกลือแล้วก็ ตัวหมูนี่แม่งอร่อยจริงครับ ครับหาซื้อก็ได้ผม ไม่ได้โปรโมทนะแต่หาไปหาซื้อครับผมหมูกระเทียม garlic pork นะครับผม garlic pork เนาะหมูกระเทียมนะครับ เป็นหมูกระเทียมสำเร็จรูปเนาะ หาซื้อก็ได้ครับผม เอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ กูหิวในวันนี้นะครับผม ก็มาทำ อาหารเช้านะครับผมเมนูเช้า ครับในอากาศเช้าๆแบบนี้นะครับผม โฟกัสดิเออ ครับในเวลาเช้าๆแบบนี้นะครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็หาซื้อได้หามาทำได้นะครับผม ก็ราคาผมไม่รู้เนาะแต่ก็หาซื้อหามาทำได้นะครับผม ก็วันนี้จบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ